สวัสดีครับผมช่างกัปตันนะครับจะมาวันนี้จะมาซ่อมรถ Benz E Coupe นะครับ ไปดูครับแผลตรงไหนนะครับ แผลตรงประตูนะครับ อืมครับ รอยใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับ ทำให้หายโดยไม่ต้องทำสีนะครับ นี่คือผลงานที่เสร็จแล้วนะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูให้ชัดๆครับ เราจะไม่ทิ้ง คางคกให้ลูกค้านะครับ บางเจ้าที่จะทำมาบอกว่ามันเป็นหนังคางคกครับ ที่นี่เราจะเน้นเรื่องความเนียนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ อันนี้ป้ายแดงนะครับ E สองร้อยนะครับป้ายแดงนะครับ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด สอง สาม แปด นะครับ ช่างกัปตันครับฝีมือขั้นเทพครับ